ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์วูดดี้นะครับ เจ้าของเพจ กฎหมายสำหรับสอบตำรวจนะครับ วันนี้นะครับทางเพจได้เปิดคอร์สติวสอบ นะของกกต.นะครับ ซึ่ง ตำแหน่งที่เราเปิดติวสอบเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่ง ในส่วนของนิติกรนะครับ ปฏิบัติการนะครับพนักงานการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เจ้าหน้าที่สืบสวนและไต่สวน นะครับของกกต.นะครับ ซึ่ง เนื้อหาที่ทุกท่านสอบนะครับ เราก็จะมีการ ติวทบทวนให้นะครับ ซึ่งในคอร์สเนี่ยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของวิดีโอสรุป นะครับ ในแต่ละหัวข้อ นะท่านสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ อันนี้เราทำเพิ่มให้เรื่อยๆนะทุกท่าน นะครับ รวมถึงก็จะมีแบบทดสอบ นะครับ ทั้ง ที่เป็นแบบทดสอบออนไลน์นะครับ ท่านสามารถกดเข้าไปทำได้ตลอดเลยนะครับ ในส่วนของแบบทดสอบออนไลน์ นะก็ ฝึกทำนะครับ ทำบ่อยๆนะครับ ทุกท่านเดี๋ยวเราก็จำได้เองนะ ในส่วนของแบบทดสอบออนไลน์เห็นไหมครับ เราทำสนุกสนุกไปครับนะได้ความรู้ด้วยนะครับ สมมุติว่าทำแล้วเลือกมันก็ถ้าหากว่าผิดมันก็จะบอกว่า incorrect นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผิดถูกยังไงเนี่ยจะมีเฉลย นะในส่วนของท้ายคำถามให้ด้วย นะอันนี้เหมือนกับเราได้ทบทวนเนื้อหาไปในตัวเลย นะครับ พอเราอ่านเข้าใจปุ๊บ เราก็กด next question ไป เห็นไหมครับ มันก็จะเฉลยข้อสอบให้เรา นะครับ ข้อใดคือองค์ประกอบของรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญ นะครับคำตอบก็คือน่าจะเป็นข้อนี้ใช่ไหมครับ สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา เห็นไหมครับ พอเราตอบถูกปุ๊บนะก็จะขึ้นสีเขียว ก็จะมีคำอธิบาย ในส่วนของ ข้อสอบข้อนี้นะครับ ว่าทำไมถึงตอบข้อนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ข้อสอบที่ผมทำให้เนี่ย นะท่าน ได้ฝึกประสบการณ์ในการทำข้อสอบ นะรวมถึงได้ทบทวน เพราะว่าจะมี คำอธิบายเฉลยให้ทุกคำถาม นะครับ แล้วก็ทุกหัวข้อกฎหมาย ทุกรายวิชาที่มีการสอบ นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะทุกท่านนะถ้าหากว่าท่านจะดาวน์โหลดแบบเป็น PDF นะครับ เราก็มีข้อสอบแบบ PDF ให้นะท่านก็ เอาไปดาวน์โหลด แล้วก็เอาไปปริ้นนะครับ เพื่อนำมาอ่านได้เลย นะครับ ก็ถ้าหากว่าทุกท่านสนใจนะใน 3 ตำแหน่งนี้นะครับที่ทางเพจเปิดติวนะครับ เราก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้ นอกจากนี้นะครับทุกท่านครับ ผมยังได้รวบรวมนะกฎหมายสำหรับสอบในตำแหน่งต่างๆ เห็นไหมครับ กฎหมายสำหรับสอบในตำแหน่งพนักงานการเลือกตั้งนะผมก็รวบรวมเป็น PDF ให้ละ นะครับ ก็ บางตำแหน่งเนี่ย <laughs> นะมีถึงพันกว่าหน้าด้วยกันนะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับจะ เอาไปปริ้นหรือว่าจะโหลดไว้ใน iPad โหลดไว้ในคอมพิวเตอร์ก็แล้วแต่ นะครับ อันนี้ก็เป็นกฎหมายทุกฉบับ นะสำหรับคนที่สอบในตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็เพื่อความสะดวกนะครับ ท่านไม่ต้องไปรวบรวมเอง นะครับ แล้วก็จะมีเอกสารแนวถามตอบครับทุกท่าน ถามว่าเอกสารแนวถามตอบเนี่ยช่วยเราได้ยังไงนะครับ ก็คือ มันทุกท่านต้องไปสอบข้อสอบปรนัยเนี่ยนะเพราะฉะนั้นข้อสอบปรนัยส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อสอบความจำใช่ไหมครับ ผมก็ได้ทำแนวถามตอบ ของกฎหมายแต่ละฉบับให้ นะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยนะได้อ่านแล้วก็สามารถจดจำได้แล้วก็เอาไปสอบ นะเอกสารพวกนี้ทุกท่าน กดดาวน์โหลดแล้วก็กดปริ้นได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะ คอร์สติวสอบของสำนักงานกกต.นะครับตำแหน่งนิติกรกกต.นะครับตำแหน่งพนักงานการเลือกตั้งนะครับตำแหน่งพนักงานสืบสวนและไต่สวน 3 ตำแหน่งนี้นะครับ ท่านสอบถามมาได้เลยนะครับ ผมดูแลไปจนกว่าจะถึงวันสอบนะครับ แล้วถ้าหากว่าท่านใดอาจารย์ปีนี้ไม่ค่อยได้อ่านไม่ค่อยได้ดูก็เลยสอบไม่ติดปีหน้าท่านก็ยังสอบได้นะครับ ก็เรียกว่า สมัครครั้งเดียวเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับ ทุกท่านครับ ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม